หลงอะไรที่โทษมาก แล้วก็คลายได้ยาก นั่นก็คือหลงรัก พระพุทธเจ้าบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความรักเป็นความร้าย ความรักเป็นสิ่งทารุณ และเป็นเครื่องทำลายความสุขของปวงชน เราไม่เคยคิดว่าความรักเป็นความร้าย เป็นสิ่งทารุณ เป็นเครื่องทำลายความสุขเลยอ่ะ เกิดมามนุษย์ทุกคนก็แสวงหาแต่ความรัก และทำไมมันเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเรามองแต่รสอร่อยของความรักไง พระพุทธเจ้าถึงต้องมาชี้โทษ ให้เห็นว่ามันมีโทษนะ มันเป็นความร้าย เป็นสิ่งทารุณ และทำลายความสุขนะ เป็นความร้ายยังไงอ่ะ ก็สมมติเรามีเมีย หรือมีสามี แล้วเมียหรือสามีเกิดนอกใจอ่ะ จากความรักมันก็เป็นความร้ายขึ้นมาทันทีเลย อย่างเรามีลูก เรารักลูก แล้วลูกเราเกิดเจ็บป่วยหนัก ความรักก็เป็นสิ่งทารุณสำหรับเราเลย ที่ต้องมาเห็นลูกนอนเจ็บป่วยอยู่บนเตียง และอย่างเมื่อก่อนเรายังไม่มีครอบครัว เราอยากจะไปเที่ยวไหนก็ได้ อยากจะทำอะไรก็ได้ อยากจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พอมีครอบครัวมันก็เป็นเครื่องทำลายความสุขส่วนตัวของเราเลย เนี่ยเวลาความรักเขาครอบงำมันจะลืมเรื่องนี้ไปหมดไง แต่พอได้มาแล้วเนี่ยต่อให้คุณรู้คุณเห็นโทษแล้วว่าเออ รู้งี้ไม่มีเสียดีกว่า แต่มันก็สายไปแล้ว คุณมีเขามาแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีครอบครัวถ้าเห็นพระสูตรนี้เนี่ยก็ต้องกลับไปพิจารณานะว่าจะมีดีหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับว่าเราเลื่อมใสอย่างลงมั่นในคำของพระพุทธเจ้าไหม เชื่อไหมว่าความรักเนี่ยมันเป็นโทษ มันทำให้คุณร้อนใจในตอนพลัดพรากในภายหลังไงการรู้ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยบางทีพลิกเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีเลยนะ อย่างคนไม่มีครอบครัวมารู้เรื่องนี้โอ้เรานี่โชคดีนะ ไม่มีครอบครัวให้ทุกข์ ไม่มีทรัพย์สมบัติมาให้คอยเป็นห่วง ไม่มีธุรกิจมาให้ยุ่งยากวุ่นวายกับชีวิต การได้ฟังธรรมเรื่อยๆเนี่ย ความอยากของเรามันจะเบาบางลง เบาบางลง เพราะพระพุทธเจ้าจะชี้ให้เห็นของโทษในทุกสิ่งเลย พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่เราเข้าไปยึดแล้วจะหาโทษไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นยิ่งไม่มียิ่งดี เราไม่มีเหมือนกับคนอื่นเขา โอ้โห เราก็ทุกข์น้อยกว่าเขา เนี่ยมันก็เกิดความสบายใจ อยากฟังเรื่องดีๆบ่อยๆ ก็กดติดตามเพจผมไว้ครับ